เรื่องที่ผมจะเล่านี้หลายคนอาจฟังแล้วรู้สึกแปลกรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อแต่ว่าคนที่เคยเจอเองจะเข้าใจ ว่าบางครั้งผีก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคิดว่าจะต้องน่ากลัวตลอดเวลา มันมาในลักษณะที่เหมือนกับคนจริงๆเหมือนกับเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคนที่เรารู้จักกันมานานแล้ววันหนึ่งก็มากินข้าวกับเราเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอรู้ทีหลังถึงได้หนาวไปทั้งตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพงษ์อายุราวๆ30ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพแต่บ้านเกิดอยู่ต่างจังหวัด พงษ์เป็นคนต่างจังหวัดแท้ๆ โตมากับท้องนาและวิถีบ้านๆ พอเรียนจบก็เข้ามาหางานทำในกรุงเทพได้งานเป็นพนักงานบริษัทเล็กๆอยู่แถวรังสิตเช่าห้องพักอยู่กับเพื่อน แต่เพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันจริงๆนั้นคือ ชัย เพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยม ชัยเป็นคนบ้านเดียวกันโตมาด้วยกันเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็ก แต่หลังจากเรียนจบมัธยมแล้วชัยไม่ได้ไปต่อมหาวิทยาลัยเหมือนพงษ์เขาเลือกไปทำงานรับจ้างอยู่แถวบ้าน ขับรถบรรทุกบ้าง รับเหมาก่อสร้างบ้างใช้ชีวิตแบบคนหาเช้ากินค่ำ ถึงจะอยู่คนละเส้นทางแต่ทั้งคู่ก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆ เวลาใครกลับบ้านก็ต้องเจอกันกินเหล้าด้วยกันทุกครั้งมีเรื่องคุยกันไม่รู้จบเพราะเป็นเพื่อนที่โตมาจากดินเดียวกัน วันหนึ่งในช่วงต้นปี พงกลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อไปเยี่ยมแม่ที่ป่วยพักอยู่บ้านประมาณ 3-4 วัน ระหว่างนั้นก็โทรหาชัยว่าจะมากินเหล้าด้วยกันเหมือนเดิมแต่โทรยังไงก็ไม่ติดคิดว่าคงไม่ว่างหรือติดงานพงเลยไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก จนวันสุดท้ายก่อนจะกลับกรุงเทพ พงไปซื้อข้าวที่ตลาดตอนเช้าแล้วเดินผ่านร้านอาหารตามสั่งเล็กๆข้างตลาด ที่ตรงนั้นเขาเห็นชัยนั่งอยู่กับโต๊ะเล็กๆโต๊ะหนึ่ง กำลังนั่งกินข้าวผัดมีไข่ดาวโปะด้านบน ชัยเห็นพงก็ยกมือเรียกเสียงดัง เฮ้ยพงมานั่งก่อนมานั่งก่อนมากินข้าวด้วยกัน พงก็ยิ้มเดินเข้าไปนั่งตรงข้ามดีใจที่ได้เจอเพื่อนทั้งที่โทรหาไม่ติดเขานึกว่าชัยติดงานแต่กลับมาเจอกันเฉยๆแต่ยังเป็นเหมือนเดิม ใส่เสื้อยืดเก่าๆขาดนิดหน่อย กางเกงขาสั้นรองเท้าฟองน้ำท่าทางสบายๆนั่งกินข้าวผัดหัวเราะไปพูดคุยเหมือนอย่างทุกครั้ง มึงกลับมาไม่บอกกูเลย เดี๋ยวกูก็หาว่าลืมเพื่อน พงหัวเราะแล้วสั่งข้าวมากินด้วยกัน นั่งคุยกันเรื่องเก่าๆ เรื่องตอนเรียน เรื่องคนในหมู่บ้านพงยังจดจำได้แม่น ตอนนั้นอากาศเช้าสบายๆ ลมพัดเย็นๆ คนในตลาดเดินไปมาคุยเสียงดังกับพ่อค้าแม่ค้า พงนั่งกินข้าวกับชัยไปเกือบชั่วโมง จ่ายเงินเสร็จก็ลุกออกมาพร้อมกัน ก่อนจะแยกชัยพูดว่า เออ มึงกลับกรุงเทพก็ขับรถดีๆเด้อ อย่าลืมแวะมาหากูอีก พงพยักหน้าแล้วแยกย้ายกันไป วันนั้นทั้งวันพงรู้สึกดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่า แม้ตอนแรกจะโทรหาไม่ติด แต่ก็ได้มากินข้าวด้วยกัน พอตกเย็นเขาก็จากกระเป๋าเตรียมกลับกรุงเทพ เช้าวันถัดมาขณะนั่งรถทัวร์กลับเข้าเมือง พงเลื่อน Facebook ดูข่าวในบ้าน เจอข่าวหนึ่งที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว ข่าวนั้นบอกว่า มีชายหนุ่มชื่อชัยบ้านเดียวกัน ถูกไฟช็อตเสียชีวิตตั้งแต่3 วันก่อน ตอนที่ไปทำงานก่อสร้างอยู่ในตัวอำเภอ เพื่อนบ้านโพสต์รูปงานศพที่จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน พงเบิกตากว้างใจเต้นแรงมือสั่นทันที เพราะเมื่อวานนี้เขาเพิ่งนั่งกินข้าวกับชัยที่ตลาด กินด้วยกัน คุยกันหัวเราะด้วยกันทุกคำพูด มันชัดเจนอยู่ในหู เขารีบโทรกลับบ้าน โทรหาแม่ถามเรื่องนี้ แม่บอกว่า ชัยมันตายแล้วลูก งานศพก็จัดอยู่ที่วัดท้ายหมู่บ้านตั้งแต่เมื่อวาน มึงไม่รู้เหรอ ผมแทบช็อก เพราะตอนที่เขานั่งกินข้าวกับชัย มันคือวันที่งานศพกำลังจัดพอดี ผมนั่งนิ่งอยู่บนรถทัวร์ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ภาพตอนที่นั่งกินข้าวกับชัยยังชัดเจนอยู่ในหัว ทุกท่าทาง ทุกคำพูด ทุกเสียงหัวเราะลอยวนเวียนอยู่รอบๆเขา ความรู้สึกเหมือนฝัน แต่ก็ไม่ใช่ฝัน เพราะข้าวที่เขากินยังอิ่มท้องอยู่ กลิ่นผัดกะเพรายังติดปลายลิ้นอยู่ด้วยซ้ำ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูโพสต์ใน Facebook อีกครั้ง มีคนถ่ายภาพงานศพที่วัดท้ายหมู่บ้าน โลงศพวางอยู่บนแท่น มีดอกไม้จันทร์จัดหลายรอบ มีรูปถ่ายของชัยตั้งอยู่บนโต๊ะหน้าศพ ใต้รูปมีข้อความไว้อาลัย ขอให้หลับสบาย ชัย เพื่อนที่รัก คนในหมู่บ้านมากดไลค์และคอมเมนต์จำนวนมาก พงมือสั่น เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิด บางทีอาจมีคนเชื่อเหมือนกัน แต่พอซูมดูภาพที่ถ่ายใกล้ๆ เขาก็แน่ใจเต็มร้อย ภาพนั้นคือชัยจริงๆ ไม่มีทางผิด น้ำตาไหลพรากออกมาโดยไม่รู้ตัว เขารีบกดโทรหาลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ในหมู่บ้านเพื่อถามความจริง ปลายสายตอบชัดเจน ชัยมันตายแล้วพง มึงไม่รู้เหรอ มันโดนไฟดูดตายที่ไซต์งานเมื่อ3 วันก่อน พวกกูเพิ่งกลับจากไปเฝ้างานศพมันอยู่เมื่อวาน เสียงรอบๆรถทัวร์กลายเป็นเหมือนความเงียบว่างเปล่า พงนั่งก้มหน้าพยายามกั้นน้ำตาเขาไม่กล้าเล่าให้ใครบนรถฟังว่าเมื่อวานเขานั่งกินข้าวกับเพื่อนที่ตายไปแล้ว คืนนั้นเมื่อถึงกรุงเทพเขาแทบไม่ได้นอน ภาพชายนั่งกินข้าวอยู่ตรงหน้าไม่หายไปไหนเลย จนเช้าวันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจลางานรีบขึ้นรถกลับบ้านทันทีเพื่อไปงานศพเพื่อน เมื่อไปถึงวัดมีเพียงเสียงพระสวดศพแผ่วเบา เขาเดินเข้าไปในศาลากลิ่นธูปคละคลุ้งฟังแล้วเย็นสันหลังอย่างประหลาด เขาเห็นโลงศพชัยตั้งอยู่ตรงหน้า ภาพถ่ายเพื่อนสนิทติดอยู่บนกรอบไม้เล็กๆยิ้มละไมเหมือนตอนที่เคยหัวเราะกัน ญาติพี่น้องของชัยนั่งอยู่รอบๆสีหน้าโศกเศร้าทุกคนต่างรับรู้เรื่องการจากไปอย่างกระทันหัน เมื่อพงเดินเข้าไปใกล้ๆมีญาติผู้ใหญ่ทักขึ้นว่า เอาพงเพิ่งกลับมาเหรอ มางานศพมันก็ดีแล้วมันคงดีใจที่เพื่อนมาหา พงได้ยินแล้วใจหาย เขาเดินเข้าไปนั่งข้างหน้าจ้องมองไปยังโลงศพความรู้สึกหนักอึ้งกดทับเต็มอกเขาอยากเล่าให้คนอื่นฟังว่าเมื่อวานยังเจอชัยที่ตลาดแต่ปากกลับหนักจนพูดไม่ออก พอถึงเวลาเลี้ยงอาหารญาติพี่น้องเขาถูกชวนให้ไปกินข้าวที่โรงอาหารของวัด พงเดินตามไปอย่างเสียใจแต่พอหยิบช้อนขึ้นมาภาพตอนที่นั่งกินข้าวกับชัยก็ย้อนกลับเข้ามาในหัว เขาจำได้ทุกอย่างแม่นยำ จานข้าวผัดไข่ดาวเสียงชัยหัวเราะเสียงพูดว่า อย่าลืมแวะมาหากูอีก ทุกคำเหมือนกำลังวนซ้ำอยู่ข้างหู คืนนั้นพงนอนอยู่ที่บ้านเขาฝันถึงชัย ฝันว่าเดินอยู่ในตลาดอีกครั้งเห็นชัยนั่งกินข้าวเหมือนเดิมแล้วพูดประโยคเดิมๆว่า อย่าลืมมากินข้าวกับกูอีกนะ เสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนเขาสะดุ้งตื่น เขาตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อแตกเต็มตัวหัวใจเต้นแรงมองรอบห้องที่เงียบสงัดมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟส่องลอดหน้าต่างเข้ามา เช้าวันถัดมาเขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่ได้แต่ส่ายหน้าแล้วบอกว่า อย่าไปพูดมากลูกเขาคงอยากเจอมึงเป็นครั้งสุดท้ายถึงได้มาหา แต่สิ่งที่ทำให้พงยิ่งขนลุกคือ ไม่ใช่แค่ฝันหรือความรู้สึกเท่านั้น เขายังเก็บใบเสร็จจากร้านอาหารตามสั่งที่ตลาดติดมือมาด้วย วันที่ในใบเสร็จตรงกับวันจัดงานศพพอดี เขานั่งมองใบเสร็จนั้นน้ำตาคลอไม่รู้จะอธิบายให้ใครเข้าใจยังไงว่าเขาได้กินข้าวกับผีจริงๆ พงพยายามทำใจและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆแบบนั้น หลังจากกลับกรุงเทพมาได้ 2-3 วันเขาเริ่มฝันถึงชัยซ้ำๆเมื่อคืนฝันว่าเดินไปตลาดแล้วเจอ เมื่อคืนฝันว่าไปนั่งวงเหล้าด้วยกันที่บ้าน เมื่อคืนฝันว่าเห็นชัยยืนรออยู่หน้าห้องพัก เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นเพราะคิดถึงเพื่อนเกินไปแต่ความรู้สึกมันสมจริงเกินกว่าจะเป็นแค่ความฝัน บางครั้งตื่นขึ้นมากลางดึกยังได้กลิ่นบุหรี่กลิ่นเดียวกับที่ชัยชอบสูบลอยอบอวนอยู่ในห้องพัก คืนหนึ่งเขานั่งกินข้าวในห้องเพียงลำพัง วางจานข้าวผัดไข่ดาวไว้บนโต๊ะกำลังจะตักเข้าปากแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนพูดเบาๆข้างหูว่า ข้าวผัดอร่อยไหม พงสะดุ้งวาบหันควับไปมองรอบห้องแต่ไม่มีใครอยู่เลยห้องเงียบว่างเปล่าเสียงพัดลมหมุนเอื่อยๆมีเพียงจานข้าวที่ยังร้อนระอุวางอยู่ตรงหน้าเขารีบปิดไฟนอนคลุมโปงทั้งคืนใจเต้นไม่หยุด หลังจากเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงชัยข้างหูพงก็อยู่ไม่เป็นสุขทุกครั้งที่กินข้าวเขาจะเผลอมองหาคนที่นั่งตรงข้ามเสมอราวกับว่ายังมีใครบางคนมานั่งอยู่ด้วย จนกระทั่งคืนวันศุกร์พงถูกเพื่อนที่ทำงานชวนไปกินเหล้าที่ร้านอาหารแถวคลองหลวง ตอนแรกเขาไม่อยากไปก็ยังไม่สบายใจแต่เพื่อนๆยืนยันให้ไปด้วยกันสุดท้ายเขาจึงยอมไป บรรยากาศร้านเต็มไปด้วยเสียงเพลงและเสียงคนคุยกัน พงพยายามทำตัวปกติดื่มบ้างเล็กน้อยแต่ระหว่างที่กำลังหัวเราะตามเพื่อน จู่ๆเขาก็เหลือบไปเห็นโต๊ะข้างๆโต๊ะหนึ่ง มีชายหนุ่มคุ้นหน้านั่งอยู่กำลังตักข้าวเข้าปาก คนคนนั้นคือชัยเพื่อนที่ตายไปแล้ว พงตัวแข็งทื่อมองตาไม่กระพริบชัยนั่งกินข้าวเงียบๆไม่ได้หันมามองเพียงแค่ตักข้าวเข้าปากช้าๆหน้าตาเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พงรีบลุกขึ้นจากโต๊ะเดินออกไปนอกห้องน้ำหอบหายใจแรงเพื่อนๆตกใจถามว่าเป็นอะไร แต่เขาไม่กล้าเล่ากลัวถูกหาว่าเผลอเขาจึงอ้างว่ามึนหัวเลยออกมาสูดอากาศ คืนนั้นเขากลับเข้าห้องโดยอาการไม่สบายใจนอนหลับไม่สนิทเขาฝันเห็นชัยอีกครั้ง คราวนี้ชัยไม่ได้อยู่ที่ตลาด ไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่กลับมานั่งอยู่โต๊ะกินข้าวในห้องพักของเขาเอง ตักข้าวจานเดียวกับที่พงวางไว้กินเงียบๆแล้วหันมามองพร้อมพูดว่า ข้าวมื้อนี้กูอิ่มแล้ว มึงอย่าลืมมากินข้าวกับกูอีก เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวจนพงสะดุ้งตื่น ตีสองกว่าๆเหงื่อท่วมตัวหันไปที่โต๊ะกินข้าว เขาพบว่าช้อนที่วางไว้ข้างจานกลับพลิกคว่ำลงทั้งที่ก่อนนอนเขาวางเรียบร้อย พงไม่กล้านอนต่อทั้งคืน หลังจากนั้น เขาพยายามเลี่ยงการกินข้าวคนเดียว เวลาจะกินต้องชวนเพื่อนร่วมงานไปกินด้วยเสมอ แต่โชคร้ายที่วันหนึ่งเพื่อนๆติดงานด่วนเขาต้องกลับมาห้องมากินมาม่าเพียงลำพัง พอวางชามมาม่าลงบนโต๊ะเขาใจสั่นวันๆแต่ก็พยายามปลอบตัวเองว่า ไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่ภาพหลอนก็คิดถึงเพื่อนมากเกินไป แต่ไม่ทันไรเสียงเก้าอี้อีกฝั่งของโต๊ะกลับดังเอียดเหมือนมีคนนั่งลง หัวใจพงเต้นแรงเขาไม่กล้ามองตรงๆได้แต่ก้มหน้ามองสองมาม่าแล้วค่อยๆเงยตาขึ้นสิ่งที่เห็นคือ เงาร่างหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงข้าม แม้มองไม่ชัดแต่เขารู้ทันทีว่าเป็นชัย ใบหน้าซีดเซียวดวงตาลึกโบ กำลังค่อยๆยกตะเขียบขึ้นตักเส้นมาม่าเข้าปาก เสียงซูเส้นดังชัดเจนพงขนลุกสู้ทั้งตัวมือไม้สั่นแต่ขยับหนีไม่ได้จนแทบขาดใจ ชัยค่อยๆเงยหน้ามาสบตารอยยิ้มอย่างจางปรากฏขึ้นก่อนพูดเสียงเบาราวกับลมกระเซบ กูบอกแล้วอย่าลืมมากินข้าวกับกูอีก เท่านั้นเองไฟในห้องกระพริบดับเพิบความมืดเข้าปกคลุมเหลือเพียงเสียงลมหายใจเย็นเยือกอยู่ข้างๆพง เขาหมุนตัววิ่งออกจากห้องทันทีเปิดประตูพรวดไปข้างนอกโดยไม่หันกลับมามอง คืนนั้นเขานั่งตัวสั่นอยู่ที่ป้อมยามของห้องพักไม่กล้ากลับเข้าห้องจนฟ้าสาง รุ่งเช้าเขาตัดสินใจเก็บของกลับบ้านต่างจังหวัดทันทีไปหาครอบครัวแล้วไปกราบหลุมศพชัยที่วัด พอไปถึง ป่าช้าหลังวัดเงียบสงัดลมพัดต้นไม้ดังวังเวง เขายกมือไหว้ป้ายหลุมศพเพื่อนน้ำตาไหลไม่หยุดเขาพูดเสียงสั่นๆว่า ชัยกูมาแล้วกูขอโทษ กูดีใจที่มึงยังนึกถึงกูแต่กูขอกินข้าวกับมึงแค่ครั้งสุดท้ายนี้นะ มึงไปสู่สุคติอย่ามาตามกูอีกเลย หลังจากนั้นเขาก็นั่งเงียบอยู่พักใหญ่ความรู้สึกหวงๆในใจยังคงมีแต่ก็ดูเหมือนเบาลง คืนถัดมาเขานอนที่บ้าน ในฝันเขาเห็นชัยอีกครั้ง ครั้งนี้ชัยยืนยิ้มอยู่ไกลๆไม่ได้เดินเข้ามาหาเพียงแค่พยักหน้าให้เหมือนจะบอกลาแล้วก็หายไปท่ามกลางความว่างเปล่า พงสะดุ้งตื่นแต่ครั้งนี้หัวใจกลับสงบอย่างประหลาด หลายเดือนผ่านไป พงกลับมาใช้ชีวิตปกติและยังคิดถึงชัยแต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องหลอนอีกเลย เขาเริ่มเชื่อว่าชัยคงอยากออกมากินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้ายจริงๆก่อนจะไปในที่ของเขา แต่ใบเสร็จร้านอาหารตามสั่งที่ตลาดพงยังคงเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์จนถึงทุกวันนี้เพื่อย้ำเตือนว่า เหตุการณ์ที่เขาเจอไม่ใช่ความฝันแต่มันคือเรื่องจริงเรื่องจริงที่เขาได้กินข้าวกับผีเพื่อนสนิทของเขาจริงๆและทุกครั้งที่เขาตักข้าวเข้าปากความรู้สึกนั้นยังคงย้อนกลับมาเสมอ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ กินข้าวกับผีขอบพระคุณครับ